ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาว Skibidi Toilet กลับเข้ามาสู่คอนเทนต์จากช่อง BosChoo นะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเจาะลึก Skibidi Toilet นะครับแน่นอนแหละวันนี้เราจะกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับในซีรีส์ Skibidi Toilet อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือมันมีทฤษฎีหนึ่งครับที่บอกเอาไว้ว่า Secret Agent วางแผนให้ The Alliance แล้วก็ฝ่าย Skibidi Toilet เนี่ยรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับฝ่าย Astro Skibidi Toilet นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์กันดูดีกว่านะครับว่าประเด็นแล้วก็ทฤษฎีที่ในตอนนี้เนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากอย่างประเด็นที่จะเอาทั้งสองฝ่ายมารวมกันสู้กับฝ่าย Astro เนี่ยจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo เอาไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ ตามที่เราพูดกันไปต้นคลิปเลยนะครับว่า Secret Agent เนี่ยอาจจะมีแผนที่จะควบรวม The Alliance เข้ากับ Skibidi Toilet นะครับหรือว่าพวก G Squad โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาทฤษฎีที่เขาว่ามานะครับมาลองพูดคุยให้เพื่อนๆฟังก่อน แล้วก็เอามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่าในตอนนี้นะครับฝ่าย The Alliance เนี่ยมี agent บางคนที่รู้ถึงการมีอยู่ของ Secret Agent เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อว่าพวกเขาเนี่ยรู้ได้ยังไงนะครับ และจะเป็นใครได้บ้าง ต่อมานะครับก็จะมีอีกข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าทุกครั้งที่มีอาการ transmission error เกิดขึ้น หรือว่าการส่งสัญญาณผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวละครอย่าง Plunger Man หรือแม้แต่ Blue Camera Man นะครับ มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะมีใครสักคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์แบบที่ Plunger Man หรือว่า Blue Camera Man เห็น โดยที่ transmission error นั้นไม่เกิดขึ้นกับ POV คนนั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็อาจจะเป็นตัวละครอย่าง Detective Camera Man หรือว่ากัปตัน Camera Man นั่นเอง ซึ่งความเป็นไปได้ที่ตัวละครอย่าง Detective Camera Man จะเห็นการปรากฏตัวของ Secret Agent นะครับก็มีมากพอสมควรเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่า Detective Camera Man เนี่ยเป็นตัวละครที่คอยสืบหาความจริงนะครับแล้วก็เขาน่าจะมีความสามารถในการค้นไฟล์ต่างๆ หรือว่าภาพเก่าๆที่เคยปรากฏขึ้น ซึ่งแน่นอนครับในช่วงประมาณ 20-30 episode ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรากฏตัวของ Secret Agent ให้พวกเราได้เห็นมาโดยตลอดสำหรับผมแล้วนะครับถ้าคนดูสามารถสังเกตเห็นได้โดยที่ไม่มีข้อความ transmission error ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ Detective Cameraman เนี่ยจะเห็นแบบที่คนดูเห็นก็เป็นได้ในจะอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ Blue Cameraman เนี่ยได้รับรีโมทนั้นมา ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับมันไม่มีหลักฐานบันทึกเอาไว้เลยว่า Blue Cameraman เนี่ยได้รับรีโมทนั้นมาจากไหน แต่แน่นอนครับว่ารีโมทนี้เนี่ยมันคงไม่ได้ถูกสร้างมาโดย Blue Cameraman หรือว่าใครก็ตามแบบมั่วๆซั่วๆนะครับสิ่งที่ตัวละครฝ่าย Cameraman ใช้เนี่ยจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเทคโนโลยีจากฝ่าย Cameraman เท่านั้น ซึ่งพวกเขาก็น่าจะรู้ดีนะครับว่ารีโมทนั้นไม่ได้มาจากเทคโนโลยีของฝ่าย Cameraman แน่นอนเลยครับว่าต้องมีคนสงสัยว่ารีโมทเนี่ยมันมาจากไหนกัน เพราะว่า Blue เนี่ยก็ได้ใช้รีโมทนี้ต่อหน้าทุกคน แม้ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเหตุการณ์น่าสงสัยจะถูกปิดบังด้วย transmission error หรือการส่งสัญญาณผิดพลาด ส่วนคนที่จับตาดู Blue อยู่นั้นนะครับไม่ว่าจะมีใครบ้างก็ตาม หนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องเป็นกัปตัน Cameraman อย่างแน่นอน และนอกจากกัปตัน Cameraman แล้วนะครับในระหว่างที่ Blue Cameraman ปรากฏตัวด้วยร่างกายที่ใสๆแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่ตัวละครอื่นๆเนี่ยจะสังเกตเห็น Blue Cameraman เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Cameraman ธรรมดานะครับหรือว่า Camera Woman ก็ตาม และสำหรับผมแล้วนะครับประเด็นที่พวก Skibidi Toilet นั้นเป็นฝ่ายดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยันและยังพิสูจน์ไม่ได้อย่างแน่ชัด แต่สำหรับ Secret Agent แล้ว ดูยังไงเขาก็ไม่น่าจะใช่คนที่ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ และใน Skibidi Toilet episode ที่ 70 เนี่ย ที่เราเห็นว่า Secret Agent คุยกับ Scientist Skibidi Toilet แม้ว่าบทสนทนาที่เราจะได้ยินนะครับ ดูเหมือนเป็นคำขู่ แต่ดูๆแล้วนะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แถมการที่ Secret Agent เนี่ย รู้ว่าเดี๋ยวฝ่าย The Alliance เนี่ย จะมาจัดการกับ Scientist Skibidi Toilet จริงๆ Secret Agent ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเตือน Scientist Skibidi Toilet เลยจริงไหมครับ เพราะว่าในกรณีที่ Secret Agent เนี่ย พยายามมาเตือน Scientist Skibidi Toilet จริงๆ หรือแม้จะมาขู่นะครับ จริง ๆ แล้วมันก็อาจจะทำให้ Scientist Skibidi Toilet เนี่ยรู้ตัวแล้วก็หนีไปก่อนก็เป็นได้ ดังนั้นเมื่อ 2 ตัวละครได้คุยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Secret Agent แล้วก็ Scientist Skibidi Toilet ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะต้องมีความเกี่ยวข้องกันมากกว่าคนที่จะมาขู่ๆกันเล่นๆอย่างแน่นอน คราวนี้นะครับมันก็จะมีทฤษฎีที่บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Secret Agent นั้นมีความพยายามที่จะรวม Skibidi Toilet แล้วก็ The Alliance เข้าด้วยกันเหมือนที่ G-Man เนี่ยพยายามอยู่ในตอนนี้นะครับนั่นก็คือการที่มันเนี่ยพยายามจะคุยกับ Titan TV Man ด้วยเหตุผลว่าเขาเนี่ยต้องการโอกาสแถมในเหตุการณ์ล่าสุดนะครับเขาก็เลือกที่จะไม่สู้กับ Titan TV Man อีกด้วย ซึ่งเหตุผลจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาสู้ไม่ไหวก็เป็นได้นะครับใครจะไปรู้แต่ไม่เป็นไรครับที่แน่ๆก็คือเขาเนี่ยเลือกที่จะพูดคุยกับ Titan TV Man แล้วก็ไม่สู้กับ Titan TV Man ในตอนล่าสุดด้วยเหตุผลนี้เลยครับทำให้ผมเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ Skibidi Toilet หรือว่า G Squad นั้นจะควบรวมกับฝ่าย The Alliance ซึ่งดูจากท่าทีแล้วนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆเนี่ยฝ่ายที่จะไม่ยอมหรือว่าขัดขืนกับเหตุการณ์นี้จริงๆ ก็น่าจะเป็นฝ่าย TV Man นะครับซึ่งหนักสุดอาจจะเป็น Titan TV Man ก็ได้ เพราะว่านอกจาก Titan TV Man แล้วเนี่ยเราก็คงเห็นนะครับว่าตัวละครอย่าง Scientist TV Man นั้นก็เหมือนจะพยายามห้าม Titan TV Man แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจฝ่าย Skibidi Toilet หรือว่า G Squad มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือประเด็นการปรากฏตัวของ Secret Agent ใน episode ต่างๆ หากเป็นสมัยก่อนนะครับที่เราไม่เห็นว่ามีตัวละครอื่นคอยสืบเรื่องราวต่างๆ อย่างกัปตัน Cameraman เนี่ยสำหรับเราแล้วนะครับการปรากฏตัวของ Secret Agent ก็ดูจะเหมือนเป็น Easter egg ให้เราเนี่ยดูเล่นๆขำๆไปอย่างนั้นนะครับแต่เมื่อมีการปรากฏตัวของกัปตัน Cameraman มาแล้วจริงๆ เราก็พอจะเข้าใจได้เลยนะครับว่า The Alliance เนี่ยน่าจะมีตัวละครที่คอยสืบหาข้อมูล แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดมากยิ่งขึ้น แล้วก็น่าจะมีโอกาสที่ The Alliance เนี่ยจะเริ่มรู้ถึงการมีอยู่ของ Secret Agent แล้วนะครับ เพราะนอกจากที่ Plunger Man จะเห็นภาพของ Secret Agent ในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet ที่คุยกับ Scientist Skibidi Toilet เนี่ยก็แทบจะไม่มีใครสังเกตเห็น Secret Agent อีกเลย แต่ในทางกลับกันนะครับการที่ฝ่าย The Alliance นั้น รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครอย่าง Secret Agent เนี่ยก็อาจจะทำให้พวกเขานั้นตกอยู่ในอันตรายก็เป็นได้ โดยตัวอย่างอย่าง Plunger Man นะครับที่เมื่อเขานั้นรับรู้ถึงการมีอยู่ของ Secret Agent อย่างเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยเขาแล้วก็เพื่อนของเขาอย่าง Dark Speaker Man ก็ลงเอยแบบเดียวกันเลย นั่นก็คือถูกกำจัดนั่นเอง ดังนั้นนะครับแม้การที่ Secret Agent จะถูกรับรู้โดย The Alliance จะไม่ส่งผลต่อ Secret Agent มากนัก เพราะว่าพลังของ Secret Agent ในขณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นพลังที่โหดที่สุดเท่าที่เราเห็นมาในซีรีส์นี้เลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือการสั่งตายโดยไม่จำเป็นต้องออกแรงอะไรเลย แตกต่างจากความปลอดภัยของกัปตัน Cameraman นะครับที่หากเขาเนี่ยก้าวล้ำเข้าไปรู้เรื่องของ Secret Agent มากเกินไป ก็อาจจะทำให้เขานั้นสุ่มเสี่ยงต่อการถูกสั่งตายได้เหมือนกัน ดังนั้นนะครับนอกจากเรื่องของ Astro แล้วเนี่ยในขณะนี้นะครับเรื่องที่น่าติดตามอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือประเด็นของ Secret Agent เนี่ยแหละก็คงต้องลุ้นกันต่อไปแล้วนะครับว่าแผนจริงๆของ Secret Agent เนี่ยเป็นยังไงกันแน่สำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าแผนของ Secret Agent นั้นสามารถเป็นแผนอะไรได้บ้าง แล้วเป้าหมายสูงสุดของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้าง ลองคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นของเพื่อนๆได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับบทวิเคราะห์การรวมทีมระหว่าง Skibidi Toilet และ The Alliance รวมถึงผม BosChoo นะครับจะต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ